ก็สวัสดีก็สวัสดีครับไปอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคย วันนี้เราจะมาดูอัปเดตของเกม Friday Night Funkin' ใน Play Store นะครับ มาดูความอัปเดตมันนะครับ เราสามารถเล่นเป็นตัว อะไรอะสมมติว่าเราจะเล่นเป็นทาบินะครับเราก็กดตัวเนี้ย เนี่ย ตัวนี้เลยครับ รูป นี่กดเลยครับนี่ กดปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนจากเราเป็นอันนี้ครับ ก่อนเราจะได้เนี่ยเราต้องดูคลิปวิดีโอครับเราถึงจะได้มาผม ผมดูจนหมดเลยครับ เดี๋ยวผมขอไปเล่นเป็นวิตตี้ก็แล้วกันนะครับ เป็นวิตตี้เลยครับ เล่นให้ดูด้วยครับ มาดูอัปเดตนะครับไป โฆษณา รอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอไม่ตัดนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ โฆษณาแค่ครั้งเดียว เผลอเปิดเน็ตไว้น่าถ่ายแบบไม่เปิดเน็ตเลย ก็ขอขอบคุณนะครับ สี่สิบห้า คนนะครับ ขอบคุณนะครับ cutscene ทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันจะเปลี่ยนฝั่งให้เราเป็นวิตตี้มาเป็นตรงนี้เห็นไหม อะไรเป็นเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ แต่ว่าเราจะเป็นวิตตี้ครับ ผมบอกแล้วอัปเดตใหม่ก่อน เราจะเล่นเป็นวิตตี้นะครับ ใครได้ดูคลิปเก่าผมก็ไปโหลดตามคลิปเก่าผมก็ได้ครับ คลิปเก่าผม สอนโหลดดู เราสามารถเล่นเป็นวิตตี้ก็ได้ครับ กดภาพได้ด้วย โคตรมันเลยครับบอกเลย มีทุกตัวนะครับมีให้เล่นทุกตัวครับ มีให้เล่นทุกตัว อัปเดตใหม่โคตรเจ๋งครับ ผมบอกเลยโคตรเจ๋งอัปเดตใหม่ ผมเพิ่งเจอนะครับอัปเดตใหม่ โคตรเจ๋งเลย ผมไปอัปเดตมาเมื่อกี้ครับ มันขึ้นอัปเดตผมลองอัปเดตดู โคตรเจ๋ง โหลดใน Play Store ก็ได้ครับ ผมเอาลิงก์จาก Play Store มาไม่เป็นครับ ผมเอาลิงก์จาก Play Store มาไม่เป็นครับ ผมหาเจอเองนะครับ ไม่ได้ไปดูช่องใครนะครับ นี่เราได้ร้องก่อนครับ โอ้โหโคตรมันครับ ผมชอบเล่นแบบนี้ครับ เป็นตัวละครพวกนี้ พวกติ๊กกี้อะไรเป็นได้หมดครับ ชอบอยู่อัปเดตนี้ มา เสียงนะผมกดพลาดไปเองนะครับ ถ้าบิดเราก็เป็นได้ครับ เล่นทา บิให้ดูก็ได้ครับ ถ้าไอตัวถ่ายคลิปมันไม่หายอ่ะ มันคล้ายๆกับมันจะเปลี่ยนฝั่งกัน
เพื่อนผมทุกคนเล่นเกมต้นไม้และปลาเพื่อให้ได้เงิน ผมก็เพิ่งดาวน์โหลด
โอ้ยโฆษณาไหม โฆษณาเยอะมากครับ ขอโทษด้วย เกมโหลดจาก Play Store มีโฆษณา ชอบมี เอากลายเป็นกาเชโลเฉย ขอไปเล่นด้วยกันกาเซโล โฆษณาอีกแล้ว ขอตัดนะครับยี่ชิจะยาว ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ไปเล่นเมทาบิ กดตัวเดิมครับที่ผมพูดต้องดูโฆษณา นะครับ ถึงจะได้ถ้าไม่ดูโฆษณาไม่ได้ มันต้องดูโฆษณา ดูเพื่อมันจะได้เลย เราจะได้แบบเป็นตัว เลยอ่ะได้ถาวรเลยผมชอบอยู่นะ อันนี้เล่นทาบีนะครับแต่ว่าคัสซิน ก็จะเหมือนเดิม เรื่องก็จะเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะกลายเป็นทาบี รอดูครับ บอกแล้วมันเหมือนเดิม มันเหมือนเดิม รอดูครับ นี่ไงครับ ผมว่าแล้ว
One, two, three, go!
โอ้โหโคตรเท่ มามา มา มา พลาดเยอะหน่อยครับ ไม่เล่นไม่ได้เล่นนาน ที่เจออัปเดตครับ ครับรีบไปอัปเดตนะครับ รีบไปอัปเดตนะครับ เมื่อกี้น้องผมมาครับ ขอโทษด้วย อย่างมัน คอมอน มา โหลดใน Play Store ได้ครับ ไปดูคลิปเก่าผมนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ผมหามอสไม่เจอครับ มอสดีๆก็ไม่มีเลยครับ ไม่มีผมรีวิวเลย ไม่มีมอสให้ผมรีวิวนะครับ โคตรเจ๋ง เพราะว่าก็ตอนนี้มันอัปเดตมาให้เล่นแบบนี้ก็บุญแล้วครับ ทิ้งลิงก์เกมเกมไม่เป็นอ่ะ มา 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 มัน เราจะได้เริ่มก่อนนะครับ เวลา เวลาลูกศรมาเราก็จะร้องเป็นเสียงของทาบีเลยครับ นี่ไงรัวๆแบบไง โอ้โห อย่างมัน อย่างมันครับ มันมาก อัปเดตใหม่โคตรมัน เอาอีกแล้วโฆษณา
ให้เหรียญโบนัสแก่คุณหลังดาวน์โหลด เกมปลอม
ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็มารีวิวอัปเดตเฉยๆนะครับ ถ้าใครดูคลิปผมแล้วก็ไปอัปเดตตามผมนะครับ อย่างเจ๋งครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย